โอ้แม่ยามมีกินเสียเสีย
เสียงเขียดห้องแซวแซวอยู่
บอนมันเดินเกี่ยวเขา
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนทุ่มกว่าแล้วพี่น้องจ๋า
แมงไม่เกิน
หลังจากที่กินข้าวแลงแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ตอนแรกบ่มีว่าสิลงไปยามโต่งช่วงค่ำทีนี้บ่ได้ลงไปมันก็เลยค่ำ
สบายดี
เนาะพอได้กินข้าวแล้วก็เลยว่าสิลองลงไปซ่องเบิ่งกับแม่น้องเหมยเนาะ พอย่านป่ามันลงพอมื้อนี้ตอนเช้าน่ะก็ลงเด้ ตอนบ่ายนี่บ่าวออยไปยามกะ ได้บ่หลายเนาะ แต่ว่าน้ำมันยายบุญแล้วอ่ะมัน ไหลบ่แห้งแล้วอ่ะ แต่วางค่ำยายบุญแล้วขึ้นมาน่ะมีแต่ปลาปลารด ถ้าน้ำลงหลายมันก็สิลงหลายอยู่ครับ วางบ่ายนี่มืดมาฝนตกปล่อยๆว่าฝนที่ตกแห้ง
โอ้
งูยัง
ไม่ป่า
ลูกหลาย
งูออกมากินป่านแล้ว
แม่งทะลุนะ มาเรียกใส่กระบุดนะ
ทางกับเปื้อนเปื้อน อันนี้ก็ยังมืดฝนอยู่ด้วยพี่น้อง เมื่อคืนนี่ว่าฝนที่ตกอีกรอบก็บ่ตก เมื่อในทางก็มีแต่ขี้ตม บ่ใส่รองเท้าบูทบ่ได้ เสียงเขียดห้องแซวๆอยู่ เบิ่งป่าแน่ในทางไหนด้วยครับ
มีข้าวเห็นข้าวลอยหาทางงานนะคะ
โอ้ยเมื่อคืนก็เห็นคนลงมากเอามาล่าปลาดุกหลายหลาย อยู่นั่นนี่นี่ ซ่องมันเด้อ ป่ามันขึ้นมา เมื่อคืนนี้ไล่คุบเอาได้บักหลายหนึ่ง ทั้งปลาเข็ง เห็นอยู่บ่ มันลงไปแล้วน้ำลง
พูดแล้วมันนี่
น้ำมันลงแล้ว นี่แหละนี่นี่
ไม่ใช่เองทำเลยก็ขอลอยสุดนะ งาน
มันเข่าไปแล้วนี่นี่ไป เบิ่งเด้อ ปลา น้ำมันลงไปแล้ว เมื่อวานนี่ยามโต้งม้วนม้วนพี่น้อง
เอา
ปลาลงอยู่เบิดมือ รอบแรกๆเลยมีแต่ปลาซิว ปลาเค็งนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ แต่ว่ายามป่ามันลงหลายหลีคือมันลงส่วง เขาออกผุนเนาะเขาออกเขาเริ่มอยากซุกนะป่ามันลงหลาย เนี่ยมึงดูทำนี่มีป่าเป็น นี่นี่แล้วมันขึ้นเนี่ยลงไปนี่ นี่นี่แล้วป่ามันขึ้นอยู่ตัวเลี้ยรู้เลือดอยู่ อุ้ยนั่นเองไปแล้ว
เอาไปเลย เนี่ยบริเวณทางไหน
นั่นแหละบอกว่ายิงแง่แบบนั้น
เนี่ยไปทางข้าง
โอ้ยมันไม่
ปลา มันมีหรอกมันมีแต่ในนี่เมื่อคืนหาหกตัวปลาดุกนะ มันออกมาเล่น นี่พายเรือแมบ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 อยู่บ่ เมื่อคืนนี่เขาก็ลงไปเฝ้าโต่งเบิดคืนพี่น้อง อ่า ผู้ใดเนี่ยเผาเบาออยพอน้องเมย
พี่มอน
พี่มอน
เขาแจ้ง
ลุงไผ่ก็ลง
ลงใช้ลงทาง
ไปนอนเฝ้ายันเขาเจ้ามันลักเพราะว่าป่ามันก็ลงเรื่อยๆเนาะ ปลาดุกปลาคอปลาเข็ง แต่ว่าขั้นกลางคืนน่ะ ปลาดุกลงเนาะ
เอาขึ้นมีคุก
กลางเว้นน่ะปลาเข็งกับปลาซิวมักลง ปลาก็ยังตกขึ้นตัวลงอยู่เด้ เมื่อคืนนี่คุกกันแล้วปลาเข็ง
น้ำลง
ปลาดุกมันมีแล้วมันดูขาว
เรื่อง
เฮ้มา ไม่เห็นมันดอก
ไว้เด็ด
นี่มันมีว่าทุกคนชอบ
เอาไปเลยพี่
ตัวโลมีปลาดุกชอบมึงนี่
นี่จ้อยนี่จ้อยไปแล้วนี่ปลาข้อนี่นี่
ไม่ได้เห็นปลา
นี่จ้อยนี่ มึงเห็นอยู่นะนั่นนั่นนั่น
ไม่ได้เห็นปลาคอ
นั่นมึงเห็นอยู่เออ
เออมันไม่ได้เห็น
พี่เออ
บ่ได้เห็น
มา โอ้ยลุก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว บ่ได้บ่
เรียบร้อยบ่ได้ <laughs> บ่ทัน
อ๋อ
เฮ็ด
จังพ่อมึงจังบ่เห็นปลานะทำ
นี่
ปลาจุลูอยู่ก็บ่เห็น
เบื้องนี้นี่ตายยังไง
นั่นนี่ปลาขาวนี่
ป่ายังบ่เห็นป่าไปมา
นี่กัน เพื่อนปลาดุกกิโลกิโลเพิ่น นี่นี่คือ
นี่
เนี่ยเพื่อนนี่ก็
เขาสิบอกวิธีซักป่า
อะโห
ไปที่แนมบ่เห็นมันบ่ได้เงี้ยงไฟสิมันหามเงี้ยงไฟสิมัน
แม่นบ่
เงี้ยงหาน้ำเงี้ยงไฟนี่มันก็ซัก อ่าเขาเห็นตัวมัน ไฟเป็นตัวมัน นะครับ
เดี๋ยวมื้อนี้ก็อากาศร้อนเลยพี่น้อง แต่มืดฝนอยู่
ไฟเกิดตัวมันซักมัน
เสียงเสียดห้อง ปลาคอโจโลอยู่นั่นเห็นบ่นะ นี่เออนั่นแล้ว ได้บ่
ได้ไหมได้จ้ะ
ได้
นี่ไงท่านผู้ชม ปลาคอนะจ๊ะ
เสือ
เกือบบ่ถือ
เออ
ผูกซิวเตี้ย
ปลาซิวมันเต้นโคบโคบปลาคอสองตัวได้เมื่อกี้เนี่ย
ไปแล้วไป
ไม่ใช่เลย
เอามันไปตัวหนึ่ง
ตัวนึง
เอาเบิ่ง
เนี่ยมึงดูทำ
มันได้ปลาซิวนะเต้นจวดจวด
ปลาดปลาซิวน่ะลายเลย แต่โคบโคบ
มาค่ะมันยังจะ
เห็นบ่ทำ
เห็นอยู่เด่น
เมา
ป่าน่ะลายเตะแซวอยู่
นี่ค่ะ
ถ้าตั้งมาหาเงี้ยงกันซับป่านี้ก็สิได้อยู่
น่า
ไปซิว
มันมากินปลาอันซิวอันปลาข้อนี่
นี่
เนี่ยบางโตกูทำบ่มีคนมาลักป่าสิ
นั่นละนั่นนั่นนั่นระวังแลนในมือน่ะ ไม่ห่วงกับเพื่อนนี่
อันเมื่อวานนี่น้ำมันแห้งพี่น้อง น้ำมันไหลออกทางนี้ป่ามันออกพี่ก็เลยกั้นไว้ น้ำไปต้มด้วย น้ำไปจุกนี่ เมื่อคืนนี่ก็พากันมานอนนี่ ป่าลงอยู่ทำ
ฟ้าฟ้า
ยืนบ่ทำ
ปลาดุกปลาดุก
ป่ายัง อุ้ยปลาดุกลง
โอ้ยปะเอานี่ก็มาสิขึ้นแน่นะ ย่องย่องอยู่นะ
ปลาดุกลงพี่น้องกลางคืนนะปลาดุกมันลง
นี่ นี่อื่นเลยนี่นะ
มาดู
มาดูแล้ว
แซวๆอีเนี่ย
เอาทางผมบ่มี
นี่อะไรนะพูดปลาคอนะ
คือ คือคือจะกระโดด
นี่
เอา
ปลาดุกนะจ๊ะ เห็นบ่ ดึงกันมาบ้างดู
แม่มันคานขึ้นนะนี่พี่พี่คานขึ้นเต็มอยู่พี่
อุ้ย นี่ อ่ามันคือมาอยู่เต็มอยู่นี่
อ้าวมันคานขึ้นได้คันเฮา
อ่ะดึงดูดิ เศร้าดูนี่มันเต็มอยู่นี่ ปลาดุกเดี๋ยวมันมันมันเอาเงี้ยงกอขึ้นเด้
พี่นะนี่
อุ้ย
มันขึ้นได้คันเฮาคันเฮาบ่เผาเห็นบ่ กลางคืนน่ะมันลงไปแล้วมันเบื่อขึ้นเบิดมันไป
ปลาดุกพี่น้องจ๋าอ่ะดึงกันพะแยงขึ้นดู ปลาดุก ปลาดุกลงนะจ๊ะ กลางคืนอุ้ยพุดปลาที่หลายตัวอยู่เด้ นี่ ท่านผู้ชมนี่ อุ้ยพุ่นอยู่ในนี่นี่ก็มีนี่ นี่ มันปีนขึ้นมา ท่านผู้ชม มาตักออกตักออก
นี่ก็ข้อ
ทางลุ่มมีอยู่ทำ
นี่ตายเกือบกับข้อ
พี่ปลาดุกทางนี้ เอาเงี้ยมาดู
นี่ นี่
โอ้
นะ
อุ้ยปลาดุกอ่ะ ปลาดุกปลาดุก
เป็นไปละ
เหมือนอะไรวะ
บละบละ
บ่เงี้ยมาดูนี่ดิอุ้ยมันอยู่ในมัน
ไม่เกี่ยวนี่
เออไล่โตเยอะอยู่ไหนนะ
ไม่ใช่
โอ้โห เด็กกันนะเออ ยังบอกเลยนะ ที่มองน้ำต้มที่เนี่ยเพื่อเด้
โอ้ย
เด้โหโหนะเรียนรู้
เอาเอาเอาไม้มาทำ
ดูนะท่าน
เอาว่าเขาพูดแล้วได้คนที่เขาเสียใจ
เจ้าน่ะมายกฝั่งนี้เดี๋ยวคอยสิยกไปไปยกฝั่งนั้น
นี่นี่พี่พิง
ข้าวเด้อ
จะไปยกพุด มีอยู่พี่น้องปลาดุกลง มันลงส่วงซ้ำคำ เอาทางนี้เข้ามาเมื่อเช้านี่บอก เจ้าไปหยังทำมาถือทางนี้ ไม่ใช่ละไม่
เย้ไฟฟ้านะครับ ตอนนะ
เนี่ยมึงดูปลาดุกนะ เนี่ยมึงโต้งหุ่น ป่ามันไม่ได้ลงเบิร์ดได้นี่
จอบยังไงนะ
เอากอไว้เทิงมาเดี๋ยวขึ้นเทิง เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยปลาท่านผู้ชม ปลา
จมเจมจมเจมอยู่เด้อว่าแต่มันบ่มี
เลี้ยงออกไปข้างนอกเพราะมันแมงไม้ตอมนั่น ไม่ใช่คนเราเห็นป่าเยื้องเลยนะ
เด้ป่าอะไร
ว้าว
เด้นั่นเด้
อุ้ย
ป้าสุดยอด
บ่อนี่นะบ่ออ่อยลงมาตั้งแต่บ่ายโมง
แม่น
มาเยี่ยมมนุษย์ทำนี่
ได้หลายหนึ่ง
นี่ไงท่านผู้ชม มันลงอยู่อุ้ยปลาดุกนี่
มันบื้นเลยมันกอขึ้นเลยปลาดุกนะ
มันเงี่ยงกอขึ้นพูนมันขึ้นแซว ดูท่านผู้ชมมึงแน่นะมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไว้ขนาด
อุ้ยอุ้ยเอา
ไปเร็ว
ตกลงพูดแล้ว
มันบื้นได้ไอ้ปลาดุก
ปลาดุกน่ะไปเก่งเด้อ
มันบ่ได้อยู่ซ้ำนี่นะมันบื้นแล้ว
ไม่ใช่ก็ต้องตักนะไปเอามาดูไหม นี่ท่านผู้ชม
นะเบิ่งขึ้นเบิ่งนะมันกอขึ้นเฉยนะ
ปลานี่ไง ปลาข้อปลาดุกพี่น้องจ๋า แต่ว่าบ่มีปลาเข็งเด้
กลางคืนบ่มีไปเค็ง
มีอยู่ตัวหนึ่งสองตัว อืม โอ้ยมันขึ้นแล้วปลาดุกนั่น เถิงเถิง
หนังบ่ได้ลงเด้อ
ปลาดุกน่ะมันเกาะ
มันก็ขึ้นเบิดได้คันเฮาบ่ลงบ่เกี่ยว
อายกขึ้นอีกดู
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วช่างมัน
อุ้ยอุ้ย
ลงนะ
เงี่ยงมันเกาะ ปลาดุกท่านผู้ชม
ไปเลย
เบิดละ
เรียบร้อยค่ะ
ปล่อย
ปล่อยจ้ะ
ปล่อยลง เดี๋ยวเอาไม้ลง
ป้าเบ้านุ่ม
สรุปแล้วมันลงอยู่แต่ว่ารอบกลางคืนส่วนใหญ่ปลาดุกเลยพี่น้องมึงนะ อุ้ยปลาขาวนี่ก็มี
ถ้าลงนะเด็กๆนะมาจอบอีกถ้ามันบืนมันออกเบิดปลาดุกนะถ้าบืน
นี่ เด็กๆนี่แชร์เขาเจ้าลงมาจอบเด้ลงมาเบิ่งอีกเพราะว่าปลาดุกแต่มันขึ้นเนาะ
มันบืน
น้ำบ่แห้งแล้วมัน มันเงียงมันกอไปเลยเด้ นี่ เบิ่งได้พี่น้อง นี่ ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่อุ้ยได้หลายโตเด้อ ปลาดุกบ่แม่นเกือบสิบโตบ่ ปลาคอนบ่ค่อยตัวใหญ่หรอกปลาเค็งน่ะสามสี่โต ปลาขาวหน่อยก็มี ดูท่านผู้ชม ปลาเค็งน่ะตัวใหญ่คักเนาะ อืม ปลาดุกนะจ๊ะปลาดุกนา ต้มป่นเนาะ กินกับลวกผัก อืม
เอา
อันนี้ทางพักกันลงมาตั้งแต่เมื่อคืน
กระปูเนี่ย
ว่าเสียมาใส่ป่า เออ ป้าป้าเมื่อได้อยู่
สามปุ่มเลย
ไอ้บุญเอากระมังมา สิลิสิแยกออกบ่ยัง
เนี่ยปลาดุกออกหมกค้างใส่กันนะมันตาย
เพราะว่ามันเงี่ยงแล้วมันปักวะ
ปลามันตายจากกัน
นี่ดูท่านผู้ชม นี่ อุ้ยปลาข้อน้อยเอาไปปล่อยเดี๋ยวเมื่อคืนเอาไปปล่อยบักลายนึง
ปลาสักตัวนี้
อันนี้ปลาแท่งเอา
เลือกปลาดุกออก
ปลาข้อตัวนี้น้อยปลาดุกน้อยก็เอาไปปล่อย
นะ
ปลาดุกนี้ เนี่ยมันปักเจ็บนะจ๊ะอุ้ยเอา
เอาบริยา
ปลาข้อน้อยนี่ก็อุ้ยเต้นไปแล้ว
สองสี่
ปลาขาว
ห้า หก
ปลาดุกตัวใหญ่บอไปนะ
โอ้ยเฮ้ย
เอานี่เอานี่ตั้ง
เจ็ด
ตัวตายมันเอา เอาเลยนะ
แปด
นี่ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่
เอา
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
นี่ตัวหนึ่งอ่ะ
สิบสาม
แต่ว่าตัวไหนตัวน้อยเนี่ยคัดออกไปปล่อยเนาะเมื่อคืนนี่ก็เอาไปปล่อยบักหลาย
สี่ จ้ะได้สิบสี่ตัวจ้าปลาดุก
ตัวน้อย
นี่แปลกอีกแล้ว ตัวน้อยนี่เอาเอาไว้ลงปล่อยไปค้างไว้มื้อนึงลงปล่อย นี่พี่น้องปลาดุกจะสิบสี่โต เนี่ยเบิ่งแน่ ปลาดุกนานะจ๊ะเมียตัวใหญ่อยู่
ใส่ให้ก่อน
ปลาเอาไปปล่อยพอแยกไว้พอมันขังรวมกันแล้วมันตายเนาะ ปลาดุก
ปลาดุกค้างปลา
ปลาคอนตัวน้อยก็ เอาไว้ปล่อย นี่เต้นออกอีกแล้ว
ปลาสวยต้มแกง
อันนี้ปลาขาวเนี่ย ปลาขาวปะ พี่น้องจ๋าวันนี้ก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดีแม่น้องเมยว่าสิให้พ่อน้องเมยลงรอบดึกพอปลาดุกจ้ะคันบ่ลงหยานน่ะมันขึ้นเด้ พอมันใส่เงียงมันกอขึ้นเนาะคันสิถ่ายมื้ออื่นเช้าแล้วมันสิบ่มีมันออกเบิด